ที่คู่ขนานกันไปนะคะคุณผู้ชมกับในเรื่องของการออกมารณรงค์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเรื่องของการเพิ่มโทษในคดีข่มขืนนะคะรวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คือการขอให้มีการพิจารณานะคะในการปรับแก้กฎหมายลดอัตราโทษในเรื่องของการพกพาอาวุธสำหรับการป้องกันตัวอย่างสเปรย์พริกไทยนะคะเนื่องจากว่าทุกวันนี้ค่ะในส่วนของอัตราโทษหากว่าเป็นโทษปรับในการพกพาอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวเนี่ยมีโทษสูงกว่าโทษข่มขืนนะคะการปรับเนี่ยถึง25 เท่าเลยทีเดียวค่ะเราไปติดตามจากรายงานพิเศษของคุณภัยจิตพานนท์ค่ะ
พยายามต่อสู้แหละค่ะเราวิ่งหนีก่อนแล้วเราวิ่งหนีแต่ว่าไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็ เขาก็แบบเหมือนพยายามจะทุบตีอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะดันผลักเขาออกไปอะไรเงี้ยค่ะแต่โชคดีที่แบบเพื่อนมาช่วยจังหวะนั้นทันพอดีทีนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องมีอะไรอุปกรณ์อะไรที่แบบ ช่วยเราป้องกันตัวนิดนึงในยามที่มันฉุกเฉินหรือว่ามีคนเข้ามาทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไปซื้อสเปรย์พริกไทยมา
นี่เป็นคำบอกเล่าจากหญิงสาวที่เกือบตกเป็นเหยื่อเหล่าอาชญากรที่แฝงตัวอยู่ในสังคม ซึ่งนับว่าโชคดีที่ครั้งหนึ่งสามารถเอาตัวรอดมาได้
ไม่ดีให้ระวังตัว
ต่างจากหญิงสาวบางคน
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ที่ต้องสังเวยชีวิตเพียงเพราะไม่สามารถป้องกันตัวเองจากคนร้าย
แน่นอน น้องเขารู้อยู่แล้วคือมีคนโรคจิตเนี่ยโทรมาหา
หญิงสาวหลายรายตัดสินใจหาตัวช่วย เพื่อป้องกันตัวเองให้รอดจากเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นกับพวกเธอได้ทุกเวลา สเปรย์พริกไทยจึงเป็นตัวเลือกแรกที่นึกถึง เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่สามารถพกพาได้ง่าย และสะดวกกับการใช้งาน
เพราะว่ามีดอย่างเงี้ยมันก็ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นจริงๆความรู้สึกว่าแรงผู้ชายกับแรงผู้หญิงน่ะมันผู้หญิงมันก็แพ้อยู่แล้วถ้าเราพกมีดเนี่ยมันก็จากข่าวหลายๆข่าวมันก็คือส่วนมากมันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะส่วนสเปรย์พริกไทยมันค่อนข้างเล็กทีนี้ถ้าเราดูจังหวะคนร้ายดีๆอย่างเงี้ยเราเก็บเอาไว้แบบไม่ให้เขาเห็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้จังหวะอันนั้นฉีดเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หาจังหวะที่จะเอาตัวรอดได้ในความรู้สึกตรงนั้นจริงๆอ่ะอยากให้กฎหมายสามารถเอาตัวนี้มาใช้แต่ก็อาจจะเพิ่มอะไรบางอย่างซึ่งทุกๆอย่างก็ไม่สามารถที่จะคุมได้ 100% อยู่แล้วแต่ก็ให้มองว่าสำหรับผู้หญิงที่ไม่รู้จะพกพาอะไรเนี่ยก็คิดว่าสเปรย์พริกไทยก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยได้ตัวหนึ่ง
แทนของทางอย.เองนะครับทหาร
นายกสินสุภฤทธิ์ธรรมรงค์ webmaster ThaiBodyguard.com ให้ข้อมูลสำหรับการใช้สเปรย์พริกไทยว่า
ตำรวจนั้นก็ประชุมกันผมก็เล่าให้ท่านฟังนะครับว่า ครับ คนที่อยู่ในวงการด้วยกันก็พันเอกกนกวรรณที่
เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่หยุดคนร้ายได้ในทันที
ฮีโร่นะครับ
ทำให้เกิดอาการไอ จาม แสบตา ลืมตาไม่ขึ้น โดยอาการทั้งหมดจะหายไปในเวลาประมาณ 15-30 นาที ซึ่งจะไม่ส่งผลร้ายกับคนร้ายในระยะยาว แต่ก็เป็นระยะเวลาเพียงพอที่เหยื่อจะสามารถหนีเอาตัวรอด แต่สำหรับประเทศไทย สเปรย์พริกไทยเป็นของผิดกฎหมาย ตามประกาศกระทรวงที่ระบุไว้ ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีสารสำคัญที่ใช้เพื่อขัดขวางระบบการทำงานของร่างกายเป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่น เป็นวัตถุอันตรายประเภทที่ 4 โดยห้ามมิให้นำเข้า จำหน่าย พกพาสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก 10 ปีหรือปรับ 1 ล้านบาท
สิ่งที่มันกระทำต่อคนร้ายคือมันทำให้คนร้ายแสบตาลืมตาไม่ขึ้นไอจามประมาณสัก5นาทีระยะแรกคือระยะรุนแรงก็คือจะประมาณ5นาทีคือจะไล่ตามเราไม่ได้ไออยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าซึ่งเราสามารถปฐมพยาบาลเขาง่ายๆก็คือน้ำเปล่าเนี่ยครับล้างมันก็ออกแล้วซึ่งมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรรุนแรงถึงเสียชีวิตอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งมันปลอดภัยมากแล้วมันดีสำหรับผู้ใช้และผู้ถูกกระทำถ้าสมมติว่าการที่เราใช้มีดเนี่ยหรือว่าใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยครับ ตัวคนใช้ไม่ปลอดภัยอันที่หนึ่งละคนที่ถูกกระทำก็มีโอกาสถึงชีวิตได้แต่ในสเปรย์พริกไทยเนี่ยมันไม่ถึงขั้นนั้น
แม้สเปรย์พริกไทยสามารถช่วยยับยั้งการเกิดเหตุอย่างเช่นในปี 2552 พนักงานร้านสะดวกซื้อเคยใช้สเปรย์พริกไทยจับคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุชิงทรัพย์ภายในร้านได้
เขาซื้อมาจากตำรวจอย่างที่บอกตำรวจไม่รู้ว่าผิดนะครับ ซื้อมาจาก
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเคยมีผู้นำสเปรย์พริกไทยไปใช้ในทางที่ผิด โดยเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมาหญิงสาวรายหนึ่งก่อเหตุใช้สเปรย์พริกไทยพ่นใส่เจ้าของร้านทองเพื่อชิงทองที่จังหวัดอ่างทองแต่ถูกตำรวจจับได้ในที่เกิดเหตุทันที
ไอ้ที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ระวังตัว
นายกสินเสนอว่าหากจำเป็นที่จะอนุญาตให้ใช้ได้จริงควรมีการควบคุม
ระวังตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
เช่นการกำหนดสารสำคัญ
แน่นอนเขาต้องออกมาใจอะไรใช่ไหมครับก็คือบุกเข้ามาว่าโอเคก็เข้าใจ
กำหนดคุณสมบัติของผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายหรือกำหนดสินค้าต้องขึ้นทะเบียนเพื่อเปิดช่องทางให้กับผู้หญิงที่ต้องการพกพาสเปรย์พริกไทยเพื่อป้องกันตัวเองแต่ปิดช่องทางสำหรับผู้ที่นำมาใช้ในทางที่ผิด
เราสามารถจะระบุไปเลยว่าให้แต่ละขวดเนี่ยสั่งไปเลยว่าผู้ผลิตต้องตี serial number มาเพราะฉะนั้นผู้ที่มาซื้อเนี่ยเราก็ match เหมือนปืนนะครับว่าใบอนุญาตนี้อยู่กับสเปรย์พริกไทยขวดนี้หากสเปรย์พริกไทยขวดนี้คือเกิดเอาไปถูกใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเกิดตกหล่นอยู่หรือสารที่เอามาฉีดเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้มันมาจากยี่ห้อใดรุ่นใดแล้วผู้จำหน่ายส่งข้อมูลให้อย.ซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คนดีได้มีโอกาสใช้สเปรย์พริกไทยเพื่อการป้องกันตัวครับ
กระแสเรียกร้องให้มีการลดโทษสำหรับการพกพาสเปรย์พริกไทยเกิดขึ้นอีกครั้งหลังเกิดคดีข่มขืนเด็กหญิงวัย 13 ปีบนรถไฟ เพราะหากเปรียบเทียบอัตราโทษของผู้ที่กระทำผิดฐานมีสเปรย์พริกไทยในครอบครองนั้นมีโทษปรับสูงกว่า 25 เท่าของโทษคดีข่มขืนโดยโทษสูงสุดหากพกสเปรย์พริกไทยจำคุก 10 ปีหรือปรับ 1 ล้านบาทในขณะที่ระหว่างโทษข่มขืนอยู่ที่จำคุก 4-20 ปี ปรับ 8,000 ถึง 40,000 บาท ล่าสุดเภสัชกรประพล อางตระกูลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่าอย.อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าอาจมีการปรับลดระดับหรือโทษของสเปรย์พริกไทยหรือไม่และควรมีหน่วยงานเฉพาะมาดูแลที่ไม่ใช่อย.เนื่องจากสเปรย์พริกไทยไม่ใช่เครื่องใช้ในครัวเรือนจึงเตรียมเสนอคณะกรรมการวัตถุอันตรายพิจารณาเรื่องนี้แล้ว ไพจิตร พานนท์เช้านี้ที่หมอชิตรายงาน
ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ป้องกันตัวอย่างเช่นสเปรย์พริกไทยนี่นะครับบางทีแล้วอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะครับเพราะว่าผู้หญิงที่ใช้ไม่เป็นนั้นอาจจะกลายเป็นอาวุธของคนร้ายไปเลยก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องมีการพิจารณากันอยู่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นข้อเสนอด้วยความเป็นห่วงสำหรับผู้หญิงที่อาจจะมีโอกาสตกเป็นเหยื่อได้ง่ายแบบนี้ค่ะ
ครับเรามาต่อกันที่อีกเหตุการณ์